สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูแอปในช่วงของแลบวิทย์คิดสนุก ในวันนี้คุณครูจะมาชวนเด็กๆทำการทดลองวิทยาศาสตร์สนุกๆในเรื่องของภาพลวงตากันนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆจะต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ อุปกรณ์ก็มีดังนี้ค่ะ กระดาษขาว ถุงพลาสติกใสแบบมีซิปล็อก สีเมจิก และก็อ่างใส่น้ำค่ะ เริ่มต้นจาก ครูจะให้เด็กๆวาดภาพลงบนกระดาษขาวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เราจะทำภาพนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปในถุงพลาสติก แล้วก็ปิดซิปล็อกให้แน่น และแน่ใจว่าน้ำจะไม่สามารถเข้าไปในถุงได้ จากนั้นเราจะนำภาพจุ่มลงไปในอ่างน้ำนะคะ จุ่มให้เป็นแนวตั้งตรงและให้เด็กๆสังเกต ภาพที่เกิดขึ้นว่ามีอะไรเกิดขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ ภาพหายไปไหน ใครรู้บ้างเอ่ย เห็นเพราะแสงที่ตรงกับภาพไม่สามารถโผล่พ้นน้ำขึ้นมาได้ ในทางกลับกัน ส่วนที่เขียนบนถุงพลาสติกจะไม่สะท้อนทั้งหมด ดังนั้นเราสามารถสังเกตสิ่งที่เขียนไว้บนถุงพลาสติกได้ เป็นยังไงคะเด็กๆ ทราบคำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ ได้ผลอย่างไรแจ้งให้ทราบด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย